เห็นบักหลายเลยค่ะคุณ ข้างล่าง คันทะเลน บ่ได้เฮ็ดอันเผิงกับคันทะเลนไปเนาะค่ะเนาะ ก็ยังดี บ่ได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่ง เดี๋ยวดอกใหญ่ อีกบ่ เป็นไงทะข้างล่างค่ะ เราบ่ขึ้นมานะ เราบ่อยากปีนเขาแล้ววะ เพิ่นบ่ได้ต้องใส่รองเท้าบูทมาค่ะ มันใส่รองเท้าผ้าใบมา เข้าป่าบัดนี้แหม เพิ่นบ่เตรียมโตเลยมื้อนี้ เป็นไง นี่ก็มีค่ะ เนี่ย โอ้ย โอ้ย อุ๊บ ดอกสวย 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 นู่น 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 โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ มันดุดนะ แม่อยู่นู่น ตามขึ้นมาทำไมเนี่ย ปลาเกลิก โอ้ คัดตา เดี๋ยวมาให้ลูก แป๊บนึง แป๊บนึง เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว ฮะ นอนตรงนั้นแหละลูก นอนตรงนั้นแหละ ใส่ตะกร้าก่อน ระวังอะมันดุด ระวัง เดี๋ยวตก ระวัง เดี๋ยว อ่ะ เก็บตรงนั้นดิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินอีกแล้วจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้พามากินเมนูฝรั่งจ้ะ นี่นะคะ เมนูจากเห็ดมันปูค่ะ ซอสครีมนะจ๊ะเนาะ เส้นก็เป็นเส้นหมี่เหลืองเฮาเนี่ยจ้ะ เอามาดัดแปลงเป็นเส้นพาสต้าเนาะค่ะ ใส่กุ้ง ใส่แฮมเนาะจ้ะ มาจ้ะ มากินนำกันกับตีค่ะ เมนูง่ายๆค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเด็กน้อยอยู่บ้านค่ะ บ่สบายทั้งสองจ้ะ <coughs> ผู้อ้ายจะกำลังแต่งตัวจะไปโรงเรียน เดินไปได้ประมาณครึ่งทางนะคะ กลับมาหาแม่ เลือดดังออกว่าซั่น เพิ่นก็มีไข้ บ่แม่นมีไข้ดอกค่ะ แบบว่าเพิ่นมีน้ำมูกเนาะ ส่วนน้องนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ตัวฮ้อนเลยค่ะ เป็นซึมมาตั้งวันนะคะ หลังเลิกเรียนเนาะ ก็ซึมมาแล้วค่ะ ตีก็คิดอยู่ว่าต้องไข้แน่นอน ตื่นเช้ามาแม่นอีหลีจ้ะ ก็เลยบ่ได้ไปทั้งสองคนนะคะ อาทิตย์หน้าเพิ่นกะ โรงเรียนเพิ่นหยุดโปสเกตเนาะจ้ะ ก็เลยหยุดยาวเลยเนาะ มาจ้ะพี่น้อง แซ่บ มันจ้ะมัน หอมกระเทียมป่า มันครีมค่ะ แล้วก็หอมเห็ดมันปูมันจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีกลิ่นหอมในตัวอยู่แล้วจ้ะ แซ่บ ใส่ชีสไปนำ ชีสไปด้วยค่ะ หัวข้อเรื่อง เอ้ย หัวข้อเริ่มต้นคลิปนะคะ ตี้ก็จะใส่ตอนที่ตี้ไปเก็บเห็ด เป็นคลิปเก่าเนาะจ้ะ ตี้ก็จะลงไปพี่น้องได้เบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดที่แบบเพิ่นเข้ามาเบิ่งมาติดตามใหม่ๆ เพิ่นก็จะได้เห็นเนาะค่ะ ว่าเฮาไปเก็บเห็ดชนิดนี้มาแล้วก็เอามาเฮ็ดกับกินให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ปรุงรสก็บ่ยากจ้ะ เฮาปรุงตามอันนี้ที่เฮามักเลยค่ะ เฮาก็ใส่ ตี้ใส่แค่พริกไทยดำเนาะจ้ะ แล้วก็ผงปรุงรสของเฮาเนาะค่ะ รสดีเนาะจ้ะ แล้วก็ตี้เหยาะน้ำตาลไปนิดนึงค่ะ ให้มันมีรสกลมกล่อมนิดนึงจ้ะ
No, that sounds great. We'll be happy to help you to clean up. You
don't do anything, Ethan. Awesome. I'll get started on your burgers.
What? Ethan and Teddy like the evil duo. Yeah, they are the evil duo. Okay, let's clean up the tables. I guess.
แม่นตัวน้อยบ่ได้ยินเสียง เพิ่นซึมจ้ะ
She doesn't want to sell it to us.
กินข้าวไปแล้วแต่เช้า พยายามป้อนข้าวเพิ่น แต่ว่ากินบ่หลายดอกจ้ะ กินน้อยหนึ่ง
So much for the burgers. They were delicious. No problem. Thank you for helping me clean the table tonight.
Well, I wish you guys
I wish you guys safe travels.
Thank you.
แซ่บจ้ะพี่น้อง เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้จ้ะ เฮ็ดบ้านเฮาก็เฮ็ดได้ เป็นพวกเห็ดญี่ปุ่นก็เฮ็ดได้จ้ะ เมนูนี้เนาะ
Yes.
เฮาก็ไปดัดแปลงเอาจ้ะ บ่มีเส้นพาสต้า บ้านเฮาก็มีเส้นพาสต้าขายเนาะจ้ะ แต่เฮาบ่มักเส้นพาสต้า เฮาก็ใส่เส้นที่เฮามักได้เลยจ้ะ เส้นเหลือง เส้นหมี่เหลืองหยังซี้ก็ได้ค่ะ
How much
I'm pretty sure I have enough money.
How much?
2.5
million to go to the airport. I got enough. I have plenty.
Okay, let's go. Teddy,
Wait, we should buy the better gloves. We should buy the better gloves before we move on.
แต่แม่นเฮาบ่มักใส่ครีม เฮาก็ใส่แค่นมก็ได้จ้ะ อันนี้ติ๊กก็ผสมครีมไปนำ แล้วก็ผสมนมไปนำ เพื่อบ่ให้มัน เคยก็มันมันครีมเกินไปนะคะ ก็ใส่นมผสมไปนำจ้ะ
How do you, where's your money? Well, I'm gonna open more accessories.
If you do the quick math, I won't have enough on for the taxi
Well, quick math, start picking up the loose change around the parking lot. Okay, that's enough. I'm gonna
แซ่บอิ่มพี่น้อง หมดเกลี้ยง
$2.5 million
จ้ะ พอดีกินเลย
When we get to the airport, they're gonna be like, "Oh, you need to find more money for the ticket."
หมดแล้วจ้ะพี่น้อง อิ่มค่ะ น่ะ พอดีกินเลยค่ะ สำหรับคนเดียวเนาะจ้ะเนาะ ติ๊กก็เหลือไว้อยู่จ้ะ เหลือไว้ให้ลูกนำเนาะจ้ะ เผื่อว่าเพิ่นอยากกินอีกเนาะ ค่ะ คลิปนี้ติ๊กขอตัวลาพี่น้องเฮาไปก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ